คาซิมีมาเลวิชเขาเป็นศิลปินคนสำคัญของกลุ่มที่เราเรียกว่ารัสเซียอวองการ์ดตัวคาซิมีมาเลวิชเองนะครับเขาถูกตีความไปในหลายแบบแล้วผมก็เห็นว่าการตีความของมาเลวิชเนี่ยบางครั้งมันก็ขัดแย้งกันเองนะครับทีนี้ครับผมพบว่ามาเลวิชเขาไม่ได้เป็นแค่ศิลปินอย่างเดียวแต่ว่าตัวเขาเองเขาเป็นนักทฤษฎีที่สำคัญด้วยแล้วเขาก็มีผลงานด้านทฤษฎีที่หลากหลายนะครับผมก็เลยเลือกที่จะกลับไปศึกษาผลงานด้านทฤษฎีของมาเลวิชครับเพื่อที่จะนำความคิดของมาเลวิชที่ปรากฏในข้อเขียนพวกนี้ครับไปศึกษางานศิลปะของมาเลวิชอีกทีครับผมเลือกที่จะศึกษางานเขียนของมาเลวิช5ชิ้นครับได้แก่ข้อเขียนที่1ก็คือ From Cubism ข้อเขียนที่2ก็คือ Suprematist ข้อเขียนที่3คือ On New System in Art อันที่4คือ God is not cast down แล้วก็อันที่5คือ The Non-Objective World ครับสิ่งที่ผมพบจากการศึกษางานเขียนของมาเลวิช5ชิ้นเนี่ยครับผมพบว่าความคิดของมาเลวิชเขาไม่ได้เป็นเอกภาพอย่างเดียวหรือว่าเขาไม่ได้เหมือนกันกับตัวเองเขามีการหักล้างตัวเองมีการขัดแย้งกับตัวเองแล้วมันทำให้ผมพบว่าศิลปะของมาเลวิชนะครับมันสัมพันธ์กับข้อเขียนที่เปลี่ยนแปลงไปในที่นี้ครับมันก็เลยนำมาสู่ผลสรุปของงานวิจัยผมว่า Non-Objective Art ของมาเลวิชนะครับมันเป็น art ที่เชื่อมโยงกับการปฏิวัติรัสเซียในปี 1917 อย่างแยกไม่ออกในแง่หนึ่งนะครับ Non-Objective Art ของมาเลวิชมันหมายถึงการที่เราไม่มีเป้าหมายมันก็เลยไปเชื่อมกับประวัติศาสตร์ของโลกซึ่งในทางศาสนาคริสต์เราจะเห็นจุดจบของโลกใช่ไหมครับประวัติศาสตร์มันเดินไปเป็นเส้นตรงแล้วมันจะมีจุดจบที่แน่นอนบางอย่างอย่างไรก็ตามครับการที่มาเลวิชบอกว่า non objective เนี่ยมันหมายความว่าเวลาของเขานะครับมันไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการวิ่งไปมันหมายความว่ามาเลวิชไม่ได้ต้องการที่จะหยุดนิ่งอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งแต่เขาต้องการที่จะขยายออกไปไปต่อแล้วก็จินตนาการถึงอนาคตที่เป็นไปได้มากกว่าครับ
คำว่า sublime อะค่ะมันก็เป็นศัพท์ในสุนทรียศาสตร์ ซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษาละตินคำว่า sublimis ซึ่งมีความหมายโดยรวมที่เกี่ยวข้องกับความสูงส่งหรือว่าสิ่งที่อยู่เบื้องบน sublime อะค่ะมันจะเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้ามาปะทะกับเรา ในขณะที่เราเผชิญหน้ากับความยิ่งใหญ่หรือว่าบางอย่างที่ powerful มากๆ กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึง แล้วก็เชื่อมโยงการรับรู้ของเราอะค่ะไปสู่ความเป็นอนันต์หรือว่า infinity ระหว่างที่ค้นหาแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะคะ ก็พบกับจุดเชื่อมโยงระหว่างองค์ประกอบของผลงานแบบ immersive แล้วก็ คุณสมบัติของ Sublime ใน thesis เรื่องนี้หลักๆก็ศึกษาเกี่ยวกับแนวคิด Sublime ในสุนทรียศาสตร์ตะวันตก หลังจากที่ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับแนวคิด Sublime แล้วเนี่ยก็จะเอาข้อมูลตรงนั้นมาวิเคราะห์ในผลงานศิลปะจัดวางแบบ Immersive ที่ถูกแบ่งแยกออกตามเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอด Sublime ในประเด็นที่ต่างกันนะคะมีประเด็นจิตวิทยา เรื่องราวทางศาสนา ธรรมชาติ และก็เทคโนโลยี มีทั้งหมดทั้ง 4 ชิ้นค่ะ ผลงานชิ้นแรกก็คือผลงานชุด Ganzfeld ของ James Turrell ชุดที่ 2 เป็นผลงาน Leviathan ของอนิชกาปูค่ะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นผลงาน Symbiotic Seeing ของ Olafur Eliasson ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น Test Pattern ของ Ryoji Ikeda ค่ะ จากการศึกษาเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าแนวโน้มที่ส่งผลให้เกิดการปรากฏตัวของ Sublime ในผลงานศิลปะจัดวางแบบ Immersive ค่ะ มีลักษณะร่วมสำคัญอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือการเป็นภาวะไร้รูปร่าง การไร้ขอบเขต และอันสุดท้ายก็เป็นการไร้ซึ่งกาลเวลาค่ะ ทั้ง 3 ข้อนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการรับรู้ต่อความเป็นอนันต์ ทั้งในเชิงพื้นที่เวลา และก็ความเป็นอนันต์ในเชิงมโนคติค่ะ ซึ่งมันก็เป็นผลจากบรรยากาศในผลงานศิลปะจัดวางแบบ Immersive ค่ะ ที่มุ่งเน้นการสร้างพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกเหนือจริง ท่วมท้น และก็ตราตรึงทำให้ผู้ชมเนี่ยถูกตัดขาดจากการรับรู้โลกภายนอก เหมือนว่าเวลาในผลงานค่ะมันดำเนินต่อเนื่องไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งหมดอ่ะมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างแนวคิด Sublime แล้วก็การแสดงออกทางกายภาพของผลงานศิลปะจัดวางแบบ Immersive ค่ะ
จะศึกษารวบรวมข้อมูลประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตก อิทธิพลของศิลปะสมัยใหม่ กระแสหลังสมัยใหม่ที่มีอิทธิพลทางด้านความคิด และก็วัฒนธรรมในช่วงนี้ครับ แล้วนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการอธิบายถึงที่มาเทคนิควิธีคิดของศิลปินที่ทำงานดนตรีทดลองครับ ได้แก่ จอห์นเคจ ลามองเตยัง สตีฟไรท์ โทรุ ทาเคมิสึ และก็แอนเนีย ล็อกวูดครับ จากการศึกษาก็พบว่าดนตรีทดลองนะครับ ได้รับอิทธิพลมาจาก พลวัตของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 มีแนวดนตรีแนวใหม่ที่เรียกว่าดนตรีอวังกาศเกิดขึ้นในยุโรปนะครับ จะมีลักษณะของการประพันธ์ดนตรีที่แตกต่างไปจากเดิม เราเรียกว่า atonality อะฮะ ประพันธ์โดยการใช้ทุกตัวโน้ตของดนตรีตะวันตกเลย atonality เองเนี่ยมันไปมีลักษณะที่มันคล้ายกับความเป็นน้อยครับ จึงทำให้ศิลปินในยุคหลังๆสนใจทำงานที่ให้ความสำคัญกับความเป็นน้อย อย่างเช่นผลงาน Intonaru Mori ของลุจิ ลุโซโล จนมาถึงผลงานของจอห์นเคจเองครับที่ชื่อ 433 นะครับ ก็เป็นผลงานที่สนใจเสียงน้อยสนใจเสียงในบริบทแวดล้อมครับนักประพันธ์เพลงเองในช่วงหลังๆเนี่ยครับก็จะไม่ได้ใส่ใจในกระบวนการแต่งเพลงขนาดนั้นแล้วแต่จะสนใจในการที่จะเข้าไปตั้งคำถามกับเสียงที่เกิดขึ้นในบริบทแวดล้อมโดยการที่จะไปบันทึกเสียง ในสถานที่จริงอย่างจอห์นเคจเองเนี่ยครับผลงานที่ผมศึกษาก็จะมี Violation V ครับที่เขา generate เสียงใหม่จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลยซึ่งในจุดนี้เองเนี่ยครับมันเป็นการที่ศิลปินคนทำเพลงในยุคนั้นเนี่ยครับได้ละทิ้งขนบทางดนตรีแบบเดิมเข้าไปสู่การทำงานในแบบใหม่ที่เราเข้าใจมันว่ามันเป็น sound art ในอนาคต จอห์นเคจเขาก็ได้นำการแสดงชุดนี้ครับไปแสดงร่วมกันกับศิลปะในศาสตร์อื่นๆเช่นเรื่องของการเต้นรำแล้วก็มีการฉาย mapping ซึ่งการแสดงของเขาเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแสดงละครร่วมสมัยก็ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของงาน Interactive Art ที่ใช้เสียงเป็นหลัก
ที่มาของการทำวิทยานิพนธ์ในครั้งนี้นะครับก็เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมีความชื่นชอบในการดูแฟชั่นโชว์ครับเพราะว่ามันได้เห็นความงามที่ปรากฏผ่านการออกแบบของเครื่องแต่งกายมันประกอบไปด้วยหลากหลายองค์ประกอบเลยไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดทีมการเลือกจัดแสงสีแล้วก็อิริยาบถต่างๆของนางแบบแล้วก็นายแบบครับหลังจากศึกษาลงไปก็พบว่าแฟชั่นโอกูตูเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างมากนะครับเพราะว่าเขาถูกเปรียบได้กับเป็นงานศิลปะอีกหนึ่งแขนงเลยครับอีกทั้งเขายังมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมามากกว่า 150 ปีในประเทศฝรั่งเศสครับวิธีการนำเสนอของเขาก็มีความปราณีตแล้วก็มีความจำเพาะส่วนบุคคลครับการจะเป็นหนึ่งในแบรนด์โอกูตูได้นั้นนะครับก็จะต้องถูกรับรองจากแฟชั่นชั้นสูงนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 15 แห่งทั่วโลกครับในช่วงศตวรรษที่ 90 ครับแฟชั่นโอกูตูจะนิยมการนำเสนอในรูปแบบการละครนะครับซึ่งรูปแบบการละครเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากจึงทำให้ปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นที่นิยมครับแต่ว่าก็สามารถพบเห็นได้ในแบรนด์แฟชั่นโอกูตูบางแบรนด์นะครับหนึ่งในนั้นก็คือฟรังซูบิแยนะครับ ฟรังซาบิแยดำเนินการนำเสนอในรูปแบบนี้มามากกว่า 20 ปีครับ แต่ว่าในช่วงปีคศ 2020 เนี่ยเกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนาขึ้น จึงทำให้เขาเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอมาเป็นรูปแบบภาพยนตร์แฟชั่นครับ จึงทำให้ผมสนใจว่าในเมื่อเขาเปลี่ยนรูปแบบมาเนี่ยวิธีการนำเสนอของเขาจะยังทำให้แบรนด์แฟชั่นของเขาเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ขึ้นได้ยังไงครับโดยผมก็มีการเลือกกลุ่มตัวอย่างมาทั้งหมด 2 คอลเลกชันนะครับ ก็คอลเลกชันที่ 1 ครับ Amico della Peste นะครับ หรือแพทย์กับโรคระบาดครับ ซึ่งจะมี 2 ชุดนะครับ ก็จะมีชุด Prelude ก็คือชุดห่มโรม แล้วก็ชุด Revelation ก็คือการเปิดเผยของพระเจ้านะครับ ส่วนคอลเลกชันที่ 2 ก็คือคอลเลกชัน Mise en Scène นะครับ ซึ่งหมายถึง การจัดวางบนเวทีครับโดยทฤษฎีที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือทฤษฎีมิซองแซงนำมาใช้ในการวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆภายในภาพยนตร์แฟชั่นนะครับเหตุผลที่เลือกใช้ทฤษฎีนี้นะครับก็เพราะว่าทฤษฎีนี้จะมุ่งเน้นการวิเคราะห์ในเชิงศิลปะนะครับมากกว่าที่จะวิเคราะห์เนื้อหาที่ครบถ้วนหรือว่ากระบวนการการสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ครับจากการวิจัยนะครับก็พบว่าทั้ง2คอลเลกชันทั้ง El Muñeco de la Peste นะครับแล้วก็ Mise en Scène มีการเลือกใช้การจัดวางภาพที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าก็สามารถเกิดความโดดเด่นได้ในลักษณะการเล่าเรื่องนั้นๆนะครับเนื่องจากสามารถเกิดการสร้างสุนทรียะบางอย่างให้แก่ผู้ชมนะครับทั้งในเรื่องของความงามความน่าประหลาดใจอย่างเงี้ยครับแล้วก็ความสมดุลโดยเกิดจากการสอดประสานกันนะครับระหว่างเรื่องราวที่มาใช้ในการเล่าเรื่องของการออกแบบแฟชั่นนะครับจึงทำให้ปัจจัยเนี้ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้ฟรังซาเวียนะครับยังคงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในการนำเสนอภาพยนตร์แฟชั่นในช่วงวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ได้อย่างสมบูรณ์ครับ
ความโดดเด่นของภาพยนตร์เยอรมัน Expressionist ค่ะเกิดจากในช่วงราวๆทศวรรษ 1920 นะคะผู้กำกับเยอรมันเขามองหาวิธีในการสร้างภาพยนตร์รูปแบบใหม่ๆขึ้นค่ะจนได้นำรูปแบบของ Expressionist ในงานจิตรกรรมค่ะมาประยุกต์ใช้กับภาพยนตร์ค่ะโดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่เป็นเยอรมัน Expressionist นะคะก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Cabinet of Dr. Caligari ค่ะ ความโดดเด่นก็คือการออกแบบฉากที่มีความบิดเบี้ยวผิดไปจากความเป็นจริง การออกแบบตัวละคร การจัดแสงเงาที่มีความจัดจ้านค่ะก็คือสีขาวกับสีดำตัดกันอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายค่ะ ก็ได้รับความนิยมแล้วก็มีการสร้างภาพยนตร์รูปแบบ Expressionist มากขึ้นค่ะ ก่อนที่จะเกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ การขาดเสรีภาพในการแสดงออกในเยอรมันนะคะทำให้ผู้กำกับเยอรมันหลายคนก็เลือกที่จะเดินทางไปที่ฮอลลีวูดหรือว่าอังกฤษแทนค่ะทำให้ภาพยนตร์เยอรมัน Expressionist อะค่ะมันดำรงอยู่ในช่วงเวลาเพียงสั้นๆไม่กี่ปีค่ะแต่ว่าภาพยนตร์เยอรมัน Expressionist เองอะค่ะมันก็ไม่ได้หายไปไหนจากการที่ผู้กำกับหลายๆคนนะคะเขาเลือกเดินทางไปฮอลลีวูดไปที่ต่างๆค่ะเขาก็ได้นำเทคนิควิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้กับภาพยนตร์ของเขาในประเทศอื่นๆด้วยค่ะทำให้เราสนใจที่ว่าในปัจจุบันนี้มันยังมีอิทธิพลของภาพยนตร์เยอรมัน Expressionist ปรากฏอยู่หรือเปล่าโดยเราสนใจในงานของเดลโตโรค่ะก็คือเดลโตโรเป็นผู้กำกับในยุคปัจจุบันที่เขามีความโดดเด่นในการสร้างภาพยนตร์แนว dark fantasy แล้วก็การสร้างออกแบบตัวละครสัตว์ประหลาดที่เป็นที่น่าจดจำค่ะเราเลือกภาพยนตร์เรื่อง Pan Labyrinth มาเป็นกรณีศึกษาโดยที่เราจะนำลักษณะเด่นของภาพยนตร์เยอรมัน Expressionist ค่ะมาวิเคราะห์4ด้านที่เรามองเห็นได้ชัดๆนะคะก็คือ ด้านฉาก ด้านตัวละคร ด้านแสงเงา แล้วก็ด้านเทคนิคการถ่ายทำค่ะ ซึ่งจากการศึกษานะคะก็พบว่าในผลงานเรื่อง Pan Labyrinth ค่ะของเดลโตโรนะคะ มีอิทธิพลของภาพยนตร์เยอรมันเอ็กซ์เพรสชันนิสต์ที่เห็นได้ชัดอยู่หนึ่งด้านนะคะ ก็คือด้านแสงและเงาค่ะ เป็นการจัดแสงที่ค่อนข้างแสงจัดเงาจัด มีความเข้มข้นของแสงและเงาค่อนข้างมากค่ะ ส่วนในด้านอื่นๆ เราก็จะเห็นอิทธิพลของภาพยนตร์เยอรมันเอ็กซ์เพรสชันนิสต์อยู่บ้างค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยชัดเจน ต้องอาศัยการสังเกตและการวิเคราะห์มากขึ้นค่ะ ด้วยความที่ภาพยนตร์ในยุคปัจจุบันนะคะ มีเทคนิควิธีการที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็สามารถสื่อความหมายด้วยการใช้เสียง ในขณะที่ภาพยนตร์เยอรมันเอ็กซ์เพรสชันนิสต์ค่ะ เป็นภาพยนตร์เงียบ แล้วก็มีสีขาวดำค่ะทำให้ลักษณะภาพยนตร์ในปัจจุบันนะคะเขามีวิธีการเล่าเรื่องที่มากกว่า เทคนิควิธีการของภาพยนตร์เยอรมันเอ็กซ์เพรสชันนิสต์ค่ะอาจจะไม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างโจ่งแจ้งเหมือนในอดีต แต่ก็มีการนำมาประยุกต์ใช้ แล้วก็ใช้เทคนิคอื่นๆ เข้ามาแต่งเสริมให้มีความเหมาะสม แล้วก็มีความลื่นไหลในการสร้างภาพยนตร์มากขึ้นค่ะ
เราชอบศิลปะร่วมสมัยค่ะ แล้วเราก็สนใจศิลปินลำพูกันสนอเนี่ย เพราะว่าผลงานเขาเนี่ยปะทะอารมณ์กับผู้ชมได้ดีค่ะ เขาจะมีการล้อเลียนเสียดสีสังคมในยุคปัจจุบันหรือเหตุการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ผลงานชุดนี้เนี่ยมีการผสมผสานศิลปะ pop art ร่วมกับศิลปะการ์ตูนล้อเลียนเข้าด้วยกันค่ะ ซึ่งศิลปะการ์ตูนล้อเลียนเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของลำพูอยู่แล้วค่ะผู้วิจัยเนี่ยสนใจศึกษาในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเป็นการสะท้อนบุคคลกลุ่มชนชั้นกลางค่ะ ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับวัฒนธรรมประชานิยมนะคะ โดยมีสื่อตัวกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์หรือเราเรียกว่าโลกอินเทอร์เน็ตไร้พรมแดนอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ค่านิยมเนี่ยหลากหลายเนี่ยเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วนะคะ วัฒนธรรมประชานิยมเนี่ยหมายถึงวัฒนธรรมมวลชนที่เป็นวัฒนธรรมที่การทำให้เป็นสังคมอเมริกันก็คือเกิดจากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ จะตอบสนองต่อประชาชนเพื่อผลิตสินค้าเพื่อความสบายค่ะ จึงทำให้เกิดพื้นที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านซาลอนหรือโรงภาพยนตร์นะคะแล้วก็ไม่มีการแบ่งชนชั้นแล้วค่ะ แล้วก็ศิลปะ pop art เนี่ยช่วงนั้นก็เข้ามามีบทบาทค่ะ จากการศึกษาผลงานชุดนี้นะคะ ก็คือทำให้เราพบว่าค่านิยมต่างๆเนี่ยมักปรากฏอยู่เสมอในผลงานอย่างในสถานการณ์ตอนนี้นะคะโควิดนะคะ ผลงานที่เด่นๆเลยเนี่ยอย่างเช่น Don't Worry We Are Safe นะคะ ผลงานของลำพูกันสนอคือเล่าชนะค่ะ เป็นผลงานที่แสดงออกถึงสถานการณ์โควิดในช่วงนี้ค่ะ เพื่อนเราหรือครอบครัวเราเนี่ยไม่มีโควิดหรอกแต่สุดท้ายก็ติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แสดงถึงค่านิยมการปรับตัวการเข้าสถานการณ์โควิด ค่านิยมค่ะระเบียบวินัย ค่านิยมการมีคู่สมรสคนเดียวค่ะ ก็คือลำพูเนี่ยเปรียบเสมือนแว่นที่สอดส่องสังคมแล้วก็วิพากษ์สังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ สังคมไทยเนี่ยเป็นอย่างไรในยุคสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นโควิด หรือ จะเป็นประเด็นข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะคะ สรุปแล้วนะคะ ค่านิยมเนี่ยมักจะแอบแฝงอยู่ในสังคมอยู่ทุกที่ทุกแห่งในสังคมไทยอะค่ะ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นรากฐานในสังคมไปโดยปริยาย แล้วก็ครอบงำจิตใจมนุษย์ แล้วก็ร่างกายของมนุษย์ไปด้วยค่ะ
เลือกศึกษาศิลปะนิพนธ์ในนิทรรศการ Inflorescence Blooming Garden ผีร่างภาคผกาค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะที่สนใจในงานศิลปะของศิลปินทีฆาวุฒินะคะ คือแสงสีที่มีความสดใส แล้วก็สีที่เพิ่มโทนหวานละมุนลงไปในงานค่ะ ซึ่งในรูปแบบแฟนตาซีที่ศิลปินเลือกใช้เนี่ยเป็นรูปแบบที่ศิลปินสามารถแสดงความเป็นตัวตนของศิลปินได้อย่างชัดเจนค่ะ ศิลปินเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องความรักความชอบ ความรู้สึกความปรารถนาของตัวศิลปินเองที่มีความเป็น LGBTQ+ ค่ะ ที่ศิลปินเลือกนำรูปแบบศิลปะแฟนตาซีมาค่ะ มีการจัดองค์ประกอบที่ไม่เหมือนกับความเป็นจริง เช่น ดอกไม้ที่เกิดอยู่บนกระเบื้อง หรือว่าองค์ประกอบที่ศิลปินเลือกใช้สัญลักษณ์ของกระต่ายหรือนกยูง ซึ่งในความหมายของงานศิลปินเนี่ยกระต่ายคือความต้องการทางเพศสูงค่ะ ด้วยสัญลักษณ์นิสัยของกระต่าย หรือว่าตัวนกยูงเองที่ศิลปินเลือกมาใช้เนี่ยเพราะว่านกยูงเพศผู้เนี่ยมีความสวยงาม การรักสวยรักงามของนกยูงเพศผู้คือการหมายถึงว่าศิลปินเนี่ยถึงแม้ว่าภายนอกอะดูเป็นเพศอะไร แต่ว่าภายในจิตใจของศิลปินอะก็สามารถมีความรักความอ่อนโยน หรือการรักสวยรักงามได้เหมือนกันค่ะผลงานของศิลปินทีฆาวุฒินะคะ ถูกจัดอยู่ในรูปแบบของ queer ก็จริง แต่ว่าผลงานของศิลปินนะคะ แตกต่างจากแนวความคิดในศิลปะ queer ตรงที่ศิลปินเนี่ยไม่ได้เลือกที่จะออกมาพูดถึงการไม่เท่าเทียมในสังคม แต่ว่าศิลปินเนี่ยเลือกที่จะพูดถึงความงดงาม เพื่อให้สังคมเนี่ยเล็งเห็นความงดงามตรงนี้ด้วยตัวของบุคคลคนนั้นที่อยากจะเข้าใจและศึกษาด้วยตัวเองค่ะ